สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูห้าเสือ ห้าสิงห์จากแดนมังกร ถ้าหกเสืออยู่ฝั่งโน้นด้วยพี่น้อง6เสือก็ได้6เสือ5ค่าย โคจรมาเจอกันครับ งานนี้อร่อยแน่พี่น้อง Lonking ครับ Lonking CDM 6225 เล่นโคลนครับแคทเล่นดินอยู่ข้างบน อ้าว โอ้มาเจอรถดำสวย โทหนึ่งนี่ เอ้ยจวดนั่นละบ่ อ่ะ นี่ประกอบหรือว่าผลิตที่แดนแผ่นดินใหญ่นะครับ หรือว่า Made in China ทั้งนั้นเลย เอา ร่วมด้วยช่วยกันครับ Lonking คันแรก สีส้มก็ Develon by Doosan DX2 20A นะครับ Sany 204มันสะใจน้อง liugong 920E อยู่นู่นครับ ร่วมด้วยช่วยกัน สามัคคีคือพลัง โอเคเริ่ม ลงไปฟัดโคลนนะครับนะ แล้วก็ทอยขึ้นไป ปลาไหลไม่มีแน่นอนครับ คล้ายๆดินสมองนะดินกะทิ ประมาณแค่ เม็ดเดียวครับ เอา ลำต่อน้องลำต่อ ทรงใหญ่ดีครับไม่ค่อยได้เจอนะ ผมมิด150ลังมาครับนะ ผมบีดี59 <laughs> ช่วงล่างนี่เปรี้ยครับ ก็กระหึ่มดีนะ โอ้แคท323 GX อยู่นู่นว่ะ อ๋อคอยไปนี่ครับหน้าดิน มันจะดำนะน้องเป็นปุ๋ยอย่างดีเลย แต่พอล้วงลงไปเนี่ยมัน อ๋อ แข็งอยู่นะ ข้างล่างแข็งอยู่ ร่วมด้วยช่วยกัน สามัคคีคือพลัง โอ้ <laughs> หลบเลยครับ โอ้ฝาปิดเครื่องอย่างใหญ่พี่น้อง เอ๊ะถามคนขับว่ากี่ชั่วโมงแล้วคันนี้ ส่วนซานี่เนี่ยโอ้น่าจะหลายชั่วโมงแล้วนะ204นั่น ไล่เลนไป โยนลงไป สนใจเข้าดูได้ครับ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์และเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck สนใจรถขุดก็สอบถามได้ครับ5 ฟัน ปุงกีน่าจะ ตามสเปคนี่ 1.1 นะ เอาไม้ไผ่ออกให้เขาหน่อย จะได้ไม่เกะกะพี่น้อง กดลงไป สุดกิลีครับ กระหึ่มเลย ข้างบนแข็งอยู่แต่ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นเลนพี่น้อง อึ๊บ ฟันแหลมตัวนี้ ตัวนี้น่าจะดูใกล้ๆตั้ง 1.1 นะ ใหญ่เหมือนกันครับ <laughs> โอ้เสียงสะใจ ก็ทำงานนี้ก็ คล่องตัวดีครับ มีลายไปปิ้งให้พร้อมเลย โยนไปซานี่รับต่อครับ แล้วก็ ถือกงก็รับช่วงต่อ ฝูงบินต่ำจากแดนแผ่นดินใหญ่ บุกเมืองสยามครับ ว้าอุ้ยยังดีเลย ว่าข้างล่างเป็นเลน <laughs> โอ้ฟังเสียงขมิ้นมันจะกระหึ่มพี่น้อง ส่วนดูซานก็6 สูบนะดิวรอนไปดูซานเนี่ย มีซานี่ที่ใช้4 สูบครับนะ
อะไรเนี่ย
สนใจก็
อะไร
เครื่องขมิ้น
ฮะ
6 สูบ
สูบ รีดมาได้กี่ตัว รีดมาได้กี่ตัว
150
150 ตัวป่ะ มันเข้าไปอยู่ได้ไง
ไอ้ 6 6 dB
ฮะ
6ไอ้ 59นะขมิ้น 5.9 นะ
อะไร CDM บอก
<laughs> CDM รหัสเขา ไอ ใช้เหมือนโคมัสูรุ่น7ได้เนี่ย
บอก
ดูเป็นลูกๆนะเป็นรุ่นๆนะเหมือนกัน liugong ก็พอกันเครื่องเดียวกัน
เหมือนกัน
เครื่องบล็อกเดียวกัน แต่นี่ดูซานเนาะเขาใช้ดูซานเนาะ TB 58 Sany ก็มีสูบ นี่ใช้ไดเรกหมดเลยดิ6สูบหมดเลยแต่ดูแข็งแกร่งนะ
ไหน
เนี่ย Lonking เนาะ แต่ว่าไม่รู้กี่ชั่วโมงแล้วไปถามคนขับ โอ้คนขับนี่โหดนะเนี่ย เมื่อเช้ามิดเลยบ่
ฮะ
เมื่อเช้ามิดตรงนั้นเลยบ่
มิดเลย นี่เจอดินแข็งแล้วนะ
แข็งแล้วเม็ดเดียวแข็งแล้ว
นั่นแหละ
แต่ได้บูลโดเซอร์มาดันเนี่ยบูดเนาะ เจอ รถดำสวยๆจรัสนะครับ ออกสื่อจังหน่อยวะ รู้สึกว่าจะหน้าแดงนะนี่
จัดงานก่อน
หน้าแดงไปกินอะไรมา
ฮะ
หน้าแดงกินอะไรมา <laughs> ฮะไปกินไอ้ตำลึงมาบอก
ตูดลายแล้วอ่ะ
อ่ะ
ตูดลายแล้วอ่ะ
ดูลายเลย
ใช่
อ่ะไปกินอะไรมาหน้าแดงนี่
ร้อนมันร้อน
อ๋อ <laughs> นะ นึกว่าไปกินไอ้ บั
ช่วงล่างอะไรเนี่ยสเปคอะไร
กคอแลนด์บ่
ช่วงล่างสเปคอะไร
ช่วงล่างก็ปกตินั่นแหละ
แค่เรียกกี่ตัว
<laughs> สองตัว
สองโรลเลอร์
เลย 7/2
7 ลูก โซ่มีกี่ข้อ
ตอนนี้น่าจะ46หมดแล้ว
46ปั๊มอะไรเนี่ย
น่าจะ K3 หมดเลย K3 หมดเลย
ไม่ชอบสีมันสวยเนาะ สีมันดูแบบ
มันเหมือน
สว่างตาดี
คล้ายๆพิโคหรือว่า JCB เนาะ
ฮะ
สีคล้าย JCB นะ
มันเหมือนซูเปอร์โมไหมเหมือนไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนเนาะ
สีไม่เหมือนจะเหมือน JCB
ครับ สวยนะ เออ
JCB
สีสวยดี
Lonking ไหมน้อง โอ้
อันนี้กำเนิดอยู่ที่ไหน
กำเนิดแดนแผ่นดินใหญ่หมดเลย
อ๋อแดนแผ่นดินใหญ่ป่ะ
หรือว่าจากแดนมังกร
อ๋อ
หรือว่าจากเขาเลียงซานอ่ะ
เขาเลี้ยงซาน
หุบเขาเลียงซาน
เขาเลี้ยงซานมันลิงดิ
<laughs> วัดเซาลินจากวัดเซาลินหมดเลย
ลิงเยอะ อ๋อ
<laughs> นี่ครับ เป็นรถที่ประกอบหรือว่าผลิตที่แดนแม้แต่แคทก็มาจากนั่นครับแคทอ่ะ มาจากแดนแผ่นดินใหญ่เหมือนกันไหมน้อง นั่นก็เรื่องรถขุดเนาะตอนนี้ไปอยู่ เมืองจีนหมดแล้ว นั่นก็ไม่ต้องไปคิดมากครับนะ มีไหมนะโอ้ดูใกล้ๆเนาะ ค่าตัวก็ไม่แรงนะเอา จับเอียนบ่หัวหน้า
ฮะ
จับเอียนบ่
โอ้พี่เหรอ
นี่ อยากให้ฝนตกอ่ะ
ไปลงไปถ่ายนู่นเลย
<laughs> อะไร โอ้ แบบ
ใส่พื้นมาลงไปถ่ายนู่นเลย
โอ้ มันจะขึ้นได้มันดูดดิ
ผมจะได้ทำคลิปเอาดูว่าจะได้คลิปให้
โอ้ จัดไป จัดไป เดี๋ยวจัดให้ เดี๋ยวจัดให้ เอา ร่วมด้วยช่วยกันนะพี่น้อง อาจจะมีเฮฮาปาร์ตี้ไปด้วย สุดยอดอีหลี เอา เวลาหมด หมดเวลาครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ
เสียงมันก็สุดดีเนาะ